<laughs> มันช่างหลอนจริงๆ เนื่องในวันฮาโลวีนนะครับ เราจะมาทำการ ล่าท้าผีณบ้านร้างแห่งหนึ่งนะครับ อ้าว เรียกไงอะใช้เมาส์เหรอ วันนี้ครับได้รับ โอกาสพิเศษนะครับจากรายการคนอวดผีนะฮะในช่วง ล่าท้าผีวิ่งสู้ผี นะครับ ให้เข้ามาสำรวจ บ้านร้างนะครับ When in doubt consult Linda Journal อะไรวะ นี่เสียงอะไรอะนกเหรอหรือหนู อะไรเนี่ยผีบางตัว สามารถเห็นได้ผ่านทาง กล้องของลินดาเหรอ คุณสามารถใช้แฟลชอะไรเนี่ย เป็นห้องเก็บตัวนะครับของ ผู้กล้าล่าท้าผีนั่นเอง นะครับ โอเคพร้อมแล้วครับพี่ป๋องคะ หนูพร้อมแล้วค่ะ พี่ป๋องอยู่ไหนคะ ข้างหน้านี้ เหรอคะ ไปค่ะ ข้างหน้าน่าจะเป็นทางออกเข้าสู่ กิจกรรมนะคะ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย โผล่มาใครกรี๊ดอัดหน้ากูเนี่ย โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ใจเย็น ใจเย็นเอ้ย เดี๋ยว พี่ป๋องคะช่วยด้วย พี่ป๋องคะ อะไรวะ คงจะฝันไป